ราคาขึ้นแรงมากนะ ก็ต้องร้องเมื่อเจอราคานี้นะครับผม 106,000 บาท Multi Pochette Matches no it's not สวัสดีมากครับ พบกับ Mix ใน in the MIX online นะครับผม วันนี้นะครับก็เป็นวันที่ 16 กุมภาพันธ์ ซึ่งเป็นวันมาฆบูชา เย็นนี้ก็อย่าลืมไปไหว้พระทำบุญกันด้วยนะครับ และนอกจากเป็นวันมาฆบูชาแล้ว วันนี้ก็ยังเป็นวันที่ Louis Vuitton ปรับราคาขึ้นครั้งใหญ่นะครับผมเขาลือกันว่าครั้งใหญ่นะว่า ทั้งเป็นผลิตภัณฑ์ทำจากแคนวาสแล้วก็หนังเนี่ยก็จะขึ้นราคากันแบบกระฉุดกระชาดนะครับผมนะแล้วก็ตั้งแต่เที่ยงคืนเนี่ยมิกก็เปิดดูก็มีตัวหนึ่งนะครับที่เขาอัปเดตราคาแล้ว และก็ตอนนี้นะครับตี 3นะตอนนี้ตี 3:42ก็อัปเดตราคาเพิ่มเข้ามาอีกหลาย ๆ ตัวนะครับเท่าที่เปิดเจอและเท่าที่จำราคาเก่าได้นะครับผมนะจะมีตัวไหนบ้างนั้นก็ไปชมกันเลย ตอนแรกที่ทราบว่า Louis Vuitton จะขึ้นราคาเนี่ยเราก็รีบไปที่ช็อป Emporium เลยนะครับผมแล้วก็ไปดูว่ามีอะไรที่แบบเราอยากได้บ้างนะครับแต่สิ่งที่เราอยากได้เนี่ยมันก็ไม่มีนะครับผมนะเราก็สรรหา มีอะไรที่เราพอจะซื้อได้บ้างนะเพราะว่ามันจะขึ้นราคาอย่างน้อยขอซื้อตอนที่มันยังไม่ขึ้นก่อนก็ยังดีนะครับนะก็เลยได้กล่องจิ๋วมาใบหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวจะมาแกะให้ดูนะ มาเรามาอัปเดตกันดีกว่าตัวที่มิกจะพูดต่อไปนี้นะครับก็จะเป็นตัวที่เขาอัปเดตราคาบนแอปพลิเคชันแล้วนะครับผมตั้งแต่เที่ยงคืนเนี่ยตอนแรกมิกรู้แค่ตัวเดียวเนอะเพราะว่ามันเปลี่ยนราคาแค่ตัวเดียวและหลังจากนั้นน่ะประมาณตี 3เขาก็ปรับราคาหลายๆตัวนะครับขึ้นมานะครับผมนะก็เท่าที่ทราบราคาเก่าแล้วก็ราคาใหม่ก็จะมาเทียบกันนะครับว่ามันขึ้นมาเท่าไหร่นะครับผมนะตอนนี้ตี 3:45แล้วนะครับผมตอนนี้เว็บไซต์ก็น่าจะอัปเดตอยู่เรื่อยๆนะครับตอนหลังจากคลิปนี้ใครไปดูก็ไปอัปเดตใครรู้ตัวไหนมาก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมนะว่าตัวไหนขึ้นแรงบ้างนะครับเริ่มจากของผู้หญิงกันก่อนเลยนะครับผมตัวแรกจะเป็น Wallet on Chain รุ่นนิยมนะครับนั่นก็คือ Felicie Pochette นะครับลาย Damier ตัวนี้ราคาอัปเดตจาก 4,700 บาทเป็น 48,600 บาทโอ้ขึ้นมา 7,900 บาทเลยเหรอ แรงมากนะตัวเนี้ยคือแบบเป็นตัวที่แบบ เข้าใจว่ามันใช้คุ้มแหละมันเป็นทั้งกระเป๋าตังค์เป็นคลัชแล้วก็เป็นตัว wallet on chain ได้นะมันใช้ได้ครบสูตรจริงๆมันเลยเป็นตัวที่ขายดีนะครับแต่ราคาขึ้นแบบ น่าคิดนะเนี่ย <laughs> ราคาขึ้นแรงมากนะต่อไปตัวที่2นะครับผมก็คือ Pochette Matisse ครับเป็นตัวยอดนิยมอีกแล้วนะครับผมนะรุ่นเนี่ยมีเคยอยากได้ด้วยอยากให้มันมีรุ่นของผู้ชายด้วยนะครับนะอยากให้มันมีแบบลาย Monogram Eclipse Reverse อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันเป็นทรงเหมือนกระเป๋านักเรียนอ่ะมันน่ารักดีแล้วมันก็จุของได้เยอะนะครับตัวนี้ครับขึ้นราคานะครับจาก 77,500 บาทเป็น 84,000 บาท นะลาย monogram นะครับผมนะ Pochette Métis แรงจริงๆ แล้วก็ต่อไปนะครับ สายแบกบ้านนะครับผมสายขนของสายถึกนะครับ ก็ต้องร้องเมื่อเจอราคานี้นะครับผมนะนั่นก็คือ On the Go GM On the Go GM นะครับผมขึ้นจาก 97,500 บาทที่ขึ้นมาก่อนหน้าแล้วนะ 97,500 ก็ถือว่าแรงแล้วนะ ตอนนี้เป็น 106,000 บาท โอ้โห ขึ้นมา 8,500 บาท เกือบหมื่นนะครับผมนะแรงเลยทีเดียวนะครับ สายแบกบ้านก็คิดหน่อยนะครับผมนะคิดหนักเลยนะครับนะเพราะว่าไม่รู้ว่า Neverfull จะขึ้นหรือเปล่า เท่าที่ดูตอนปัจจุบันอะ Neverfull ยังไม่ได้อัปเดตราคานะครับ ยังไม่ได้มีการปรับขึ้นนะครับผมนะแต่ก็คิดว่ามันก็ต้องน่าจะขึ้นแหละ เพราะมันเป็นรุ่นฮิตอะ Neverfull Speedy อะไรอย่างเงี้ยนะแต่ Speedy ก็ยังไม่เห็นอัปเดตนะครับผม นะต่อไปนะครับก็เป็นรุ่นยาย่านะครับผมยาย่าที่นิยมกันมานานมากนะครับผมนะตั้งแต่นานมาแล้วจนถึงปัจจุบันยังฮิตกันอยู่เลย ยังมีคนตามหากันอยู่เลยนะครับ นั่นก็คือรุ่น Multi Pochette Matches No it's not Multi Pochette Accessories นะครับผมนะปรับราคาขึ้นจาก 77,500 บาท เป็น 84,000 บาท ก็คือราคาเท่ากับ Pochette Métis เลยนะครับผมนะก็เลือกเอานะครับว่าชอบแบบไหนนะครับผมนะอันนึงก็ดูแบบว่า street street อันนึงก็ดูแบบว่าใช้ได้ทุกวันใช้ออกงานก็ได้อะไรแบบนี้นะครับ ต่อไปแถมให้อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นรุ่นที่พัฒนามาจาก Wallet on Chain นะครับผมก็จะเป็น Wallet on Strap นะครับนะนั่นก็คือรุ่น Felicie Strap and Go นะครับผมนะคือเป็นรุ่น Felicie เป็นกระเป๋าสตางค์ใช่ไหมแต่เป็นสายแบบเขาเรียกสายสปอร์ตใช่ไหมสายสปอร์ตไนลอนอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีใบจิ๋วอีกใบหนึ่งนะครับผมนะรุ่นนี้นะครับปรับราคาขึ้นจาก 51,000 บาทนะครับผมเป็น 57,500 บาท รุ่นนี้ก็ยังขึ้นนะขึ้นมาอีก 6,500 ก็คือ canvas ต่างๆ ก็น่าจะขึ้นกันตามๆกันนะครับ ส่วนของผู้หญิงก็หมดแล้วแต่เพียงเท่านี้เท่าที่ทราบนะตอนนี้นะครับผมต่อไปเป็นตัวของผู้ชายเนอะของผู้ชายทราบตัวเดียวนะครับ เพราะว่าลองส่องมาดูแล้วลองส่องที่ตัวเองอยากได้นะครับ Sling Bag ตอนนี้ยังไม่ขึ้นนะครับ 57,500 บาทนะครับ ตอนนี้ยังไม่อัปเดตนะครับผมไม่รู้จะอัปเดตหรือเปล่านะ แล้วก็มีตัวที่Bum Bag ใช่ไหมDiscovery นะก็คือ 61,000 หรืออะไรนี่แหละ ก็ยังไม่ขึ้นนะฮะ แล้วก็มีตัวอะไรนะ ก็จะมีตัว Keep All XS นะครับผมตัวนี้ก็ยังไม่ขึ้นนะครับ 62,000 บาทอยู่นะครับ แล้วก็มีอะไรกันพวกรุ่น Christopher นะ Christopher ที่เป็นเป้นะครับผมนะแล้วก็ใบเล็กๆ จิ๋วๆนะครับ รุ่นตระกูล Christopher ต่างๆเนี่ยก็ยังไม่ขึ้นนะครับ แล้วก็อะไรอีกนะ พวก soft trunk พวกรุ่น trunk นะครับ ก็ยังไม่ขึ้นนะครับ ก็คือมันยังไม่อัปเดตราคามิกว่ามันต้องขึ้นแน่ๆนะ เพราะมันเป็นรุ่นฮิตไงนะ แล้วก็มี หมดแล้วมั้งผู้ชายนะ แต่รุ่นที่เรารู้ก็คือรุ่นที่ขึ้นก็คือ Trio Messenger Trio Messenger ตั้งแต่มิกซื้อมาตอนแรกอ่ะ 63,000 นะครับผม แล้วก็ขึ้นมาปัจจุบันไม่ใช่ปัจจุบันสิ อดีตและเป็น 77,500 บาท ก็ว่าขึ้นแรงแล้ว รอบนี้ขึ้นอีกเป็น 82,000 บาท 82,000 บาท Hello ขึ้นมาจาก 63,000 82,000 คิดคำนวณดูสิ 1 10,000 20,000 19,000 บาท ขึ้นมา 19,000 บาทแล้วนะครับ Trio Messenger โอ้โห จะกอดไว้นานๆเลยนะครับเนี่ย น้องพวงเนี่ยนี่เอามาถอดเล่นนะครับ น้องพวงนะ จะกอดไว้นานๆเลยนะฮะ ก็ตอนนี้ตี 3:55 นาทีนะครับผมตัว Neverfull เนี่ยก็ยังไม่มีอัปเดตราคานะครับผมยังเป็นราคาเดิมอยู่นะครับนะใครอยากกดซื้อออนไลน์ก็รีบกดซื้อ แต่ถ้าเกิดคลิปนี้ลงก็ไม่รู้จะทันหรือเปล่านะ ไม่รู้จะมีตัวไหนแอบขึ้นราคาอีกหรือเปล่า และเท่าที่ทราบก็มีอัปเดตแต่เพียงเท่านี้นะครับ เท่าที่ทราบนะตอนนี้นะครับผมนะ ก็ตอนนี้ก็ขอตัวไปตัดคลิปอันนี้แล้วก็ไปนอนก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะลงให้ดูนะครับผม ใครชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ติดตามอีกด้วยนะครับผมนะ แล้วก็ครั้งหน้า แกะกล่องกัน นะ เจอกันใหม่ครั้งหน้าครับ บ๊ายบาย